ตอนนี้สาว Rissty อยู่ที่มุกดาหารพี่น้องนี่ค่ะ ตรงสะพานไทยลาวนะคะ มาดูพญานาคนะคะ องค์ปู่พญานาคสวยงามมากเลยค่ะพี่น้อง FC เฮามาเบิ่งนำกันค่ะพี่น้อง ตอนนี้สาว Rissty พาเลาะอยู่ที่ยามแลงเนาะ บรรยากาศตรงนี้สวยงามริมโขง มาเร็วเดิน จะไปพิพิธภัณฑ์ ตรงนี้นะคะ ค่ะ เดินตรงไปฝั่งโน้นพิพิธภัณฑ์
นี่ไง
เออ เดี๋ยวไปดูพิพิธภัณฑ์ก่อน จีบสิ
นี่ก็
จีบสิ
จีบได้ไง
ก็จีบได้ จีบไปเหอะ สวยพอเนาะ
สวยพอ อ๋อ ตรงนี้มีตำนานนะ ที่เขาสร้าง
เออ ก็นั่นไงตำนานตรงนั้นไง เออ สวย